ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูการเติม ROV ฟรี 7 วันนะคะ ไม่เสียเงินสักบาทนะคะ
คือเราอะก่อนจะไปฟังอะไรอย่างงี้นะทุกคนคือเราขอพูดนิดนึงก่อนนะคะ ชอบมีคนอะทักเข้ามาในเพจว่าเติมเกม ROV ครับอย่างเงี้ยก็คือเราอะไม่ได้รับเติมใช่ไหมแล้วเราพอสมมติว่าเราไม่ได้รับเติมแล้วก็บอกไปหน้าเพจแล้วบอกทุกคลิปบอกเราบอกทุกคลิปที่ว่ามาบอกโปรโมชั่นนะทุกคนแล้วคือ ROV ก็ไม่ได้จ่ายไม่อะไรเราด้วยนะแล้วแบบอะไรอย่างงี้นะทุกคนแล้วก็ทักมาแบบเติมเกม ROV ครับอะไรเงี้ยคือเราก็แบบทักมากันเยอะมาก เราคือแบบเราขี้เกียจตอบเบื่อเราเบื่อกับคำถามเดิมๆแล้วอะทุกคนแล้วก็บอกไว้หน้าเพจตั้งนานแล้วว่าไม่ได้รับเติมก็ทักมากันอยู่นั่นแหละแล้วก็ไม่ต้องทักมานะคะไม่ได้รับเติมเกมนะคะทุกคนแล้วเราคือมันมีน้องคนหนึ่งทักมานะคะทุกคน แล้วเราบอกว่าเติมเกม ROV ครับเราก็บอกว่าเราไม่ได้รับเติมไงหน้าเพจเราก็บอกไว้อยู่แล้วนะทุกคนแล้วน้องก็บอกว่าแล้วเราก็อ่านเราไม่ตอบใช่ไหมแล้วน้องก็มาบอกว่าตอบครับอะไรเงี้ยแล้วเราก็บอกว่า ไม่ได้อ่านหน้าเพจหรอกคะอะไรเงี้ยว่าไม่รับเติมคือแบบเราเบื่อมากนะคะไม่ต้องทักมาแล้วนะคะไม่ได้รับเติมเกม ROV นะคะทุกคน อ่ะนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันดีกว่านะคะว่าเติมฟรี 7 วันนี่คืออะไรนะคะ ก็คือ สอนนะคะ คือเรามีคลิปสอนไว้ในช่องอยู่แล้วนะคะ เรามีคลิปสอนเติมเกม ROV ด้วย Shopee Pay 2 คลิปนะคะทุกคน ก็สามารถเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ดูนะคะสำหรับใครที่ไม่เติมไม่เป็นนะคะ โอเคค่ะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะ ก็เติม1สิทธิ์1คนเท่ากับวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนี่นะคะ เติมฟรี 7 วันไม่เสียเงินสักบาท ก็คือสมมติว่าเราเติมไปวันแรกใช่ไหม วันแรกเราเติม10 บาทไง แล้วก็ได้เงินคืน 10 บาทนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าค่ะทุกคน นี่นะคะจะเป็นเติมฟรี 7 วันไม่เสียเงินสักบาทนะคะ ให้เราไปทำการคลิกตรงนี้เลยนะคะ เพื่อรับคูปองเข้าไปที่แฟนเพจ Garena ROV Thailand นะคะ โอเคค่ะ เราเข้าไปที่แฟนเพจ Garena ROV Thailand นะ แล้วเสร็จแล้วก็ กดเติมเกม กดรับคูปองก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็เปิดไปใน Shopee Pay นะคะ พอเปิดไปใน Shopee Pay เสร็จแล้วนะคะ ก็ เราเก็บคูปองแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ทำตามในคลิปที่เราทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะคะ นี่นะ 1 เก็บคูปอง 2 หลังจากนั้นเข้าเกม ROV เติมแพ็กเกจ 10 บาทนะคะ วันละครั้ง เมื่อลูกค้าต้องการทำรายการ 10 บาท ลูกค้าจะได้รับเงินคืน 10 บาทอัตโนมัตินะคะ คือเราต้องมีเงิน 10 บาทในบัญชีก่อนนะคะ ถึงจะได้อีก 10 บาทคืนนะคะทุกคน คือเราต้องออกเงินไปก่อนนะ ถึงจะได้คืนนะทุกคน เผื่อแบบบางคนไม่เข้าใจนะ ลูกค้าสามารถรับคูปองได้ตอนเที่ยงคืนทุกวันตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 นะคะ สิงหาคม 2564 นะ ค่ะทุกคน วันที่ 4 ก็คือวันนี้นะทุกคน คือเราต้องรับตอนเที่ยงคืนแล้วเราก็ไม่แน่ใจลองเข้าไปกดดูนะคะ ก็มีคลิปสอนที่ ใต้ description นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาอธิบายมาบอกมากล่าวกันคร่าวๆนะคะ ไม่ได้รับเติมROVนะคะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ให้ถึง 51,000 subscribe กันด้วยนะคะทุกคน หวังว่าคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ